คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow อีกครั้งนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันในเกมนี้นะครับ งานเลี้ยงของราชินีนั่นเองนะครับทุกคนนะลุยกันเลยดีกว่านะครับ ไปไวเลยนะครับเนี่ย bet ฮะโอ้เฮ้ยลืม เราเอามาห้าร้อยนี่มารอบนี้มันจะเล่น <laughs> เออ ให้ดูนะทุนน้อยหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรดวงแอดอาจจะรอบนี้อาจจะได้มาก็ได้ ว่าจะซื้อแค่ bet สอง bet สาม <laughs> เอา A มาต่ออีก เก็บคูณไปเรื่อยๆเลยทั้งนั้นอะ ไอ้ยังไม่มานะ โอ้โหดอกนี้ มายังไงอะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยจริงด้วยว่ะอย่างที่แอดพูดเลยว่าดอกนี้อาจจะมาก็ได้มาจริงๆ ของแท้ super mega นะครับพันหกร้อยครับทุกคน มายังไงอ่ะนี่แค่คูณสามคูณสี่นะทุกคนแล้วถ้าแอดมาเจอเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้มาเจอเป็นคูณเป็นสิบนี่เป็นหมื่นนะครับ โอ้โหสุดเกิน ต่อไปนี่ก็เล่นชิวๆเลยนะเนี่ย เอามาอีกแล้วครับทุกคนสามร้อยสามสิบหกเต็มเต็มช่อง โอเคเงินรางวัลรวมก้อนโตนะครับผมสามสามหกนะครับ super mega นะครับดอกนี้แล้วก็รางวัลรวมไปนะครับสิบหมุนนี้นะครับได้ไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นั่นเอง ตอนนี้เป็น สองพัน แล้วนะครับทุกคนภายในหนึ่งนาที เป็นไง ไปต่อครับผมจัดต่อเลย ไม่เพิ่ม bet นะครับทุกคน bet นี้ก่อนเลยแล้วกันแสดงว่าเป็น bet เฮงอยู่นะครับณช่วงเวลานี้นะครับสำหรับตอนนี้ จัดไปดอกแรกคูณสอง อื้อหือ มาเต็มหน้าเลยเมื่อกี้ โอเคสวย โอ้โหได้คิวต่อด้วยทุกคนจัดไปได้ได้อะไรได้ตัว วาย เปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ยเป็นอะไรเอ่ยเออมาว่ะทุกคนไม่เสียวายนะครับอย่างนี้มีวายต่อนะ เอมา โอ้โหสวยงามเลยทุกคนได้ตัวแพงด้วยนะเนี่ย จัดไปอีกนะครับรางวัลอะไรเอ่ยเมกะได้ที่สองศูนย์หนึ่งครับผม บอกเลยว่า ตอนนี้เกมนี้กำลังมานะครับผม ก็เล่นอยู่ในช่วงเวลาสี่ทุ่มนั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้ วันนี้น่าจะเต็มที่ได้แค่สามเกม ไม่ได้เล่นแบบหนักๆสักวันหนึ่งเลยนะทุกคนนะ แบบตลอนเล่นเลยนะทุกคน โอเค เงินรางวัลรวมนะครับสิบหมุนนะครับทุกคนรอบนี้จัดไปที่สองร้อยเก้าสิบสามทำไปทำมาขาดทุนนะครับสำหรับเกมนี้นะครับทุกคน อ่ะ แอดจัดต่อ เอาเบ็ดห้าไปเหมือนเดิม โอเค นี่คูณหนึ่งไม่ได้อะไรทุกคน โอเค คูณสองก็ยังไม่ได้อะไร คูณยังน้อยมาก หน้าลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เกมนี้ต้องพึ่งคูณนะครับ โอ้โห เปลี่ยนเป็นอะไรเนี่ย เปลี่ยนเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เคช่องแรก อุ้ย มาวะทุกคน เอาแล้วไง ยังไงก็ได้เจนะทุกคน โอ้โห สวยงาม อันนี้คือตัวถูกทุกคน แต่คือแบบว่าหน้าลายมันสวยดีนะฮะ ทำเสียงดังไว้ก่อน ตกใจไว้ก่อน <laughs> จัดไปครับ อีกหกสิบหกครับผม เอาจริงๆอ่ะ เหมือนจะไม่ขาดทุนนะ แต่บางทีขาดทุนนะครับเนี่ย เอามาอีกแล้ว เคมาอีกแล้ว โอ้โห ได้ตัวแพงหน่อย เออ ร้อยแปดสิบ ก็ได้ดอกสุดท้ายนะ เลยไม่ขาดทุนนะครับ ได้กำไรห้าบาท รางวัลรวมแล้วอะเนาะ อันนี้เงินรางวัลดอกนี้นะครับ เมกะไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบ โห ให้แอดแค่สองพันจริงๆเหรอเนี่ย ทำไมเล่นไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวลองเพิ่มเบ็ดดูซิว่าจะขึ้นไหมนะครับ อ่ะ อุ้ย สอง สี่ ห้า ห้าตัวเลย โอเค เพิ่มเบ็ดขึ้นได้ scatter เพิ่มขึ้นมาด้วยนะ เอาอย่างนี้นะ เกมนี้สงสัยจะมาหรือเปล่าเอ่ย มาเก็บคูณไปก่อนแรกๆเนาะ โอ้โห สวยงามทุกคน จัดไป โอ้โห วายมาแต่ไม่มีหน้าลายต่อ โอเค ไม่เป็นไร ดอกแรกถือว่ายังดีนะครับ ได้เลย มีอะไรต่ออีกไหมเอ่ย เอาอย่าค้าง อย่าค้าง ขอร้อง อย่าค้าง ขอร้อง โอเค มีเคต่อนะครับ เจ เจมาไหม เจมาต่อครับ เก็บคูณได้สวยครับรอบนี้ เอา เอ ต่ออีก <laughs> โอเค รู้เรื่อง หนึ่งแปดหกครับ เฮ้ยได้ทุกดอกเลยว่ะทุกคน กำลังสวยกำลังสวย แหมปลากระป๋องมาช่องแรกอีก มันเป็นแบบมองกันแบบคล้ายๆกันนะทุกคนแต่ไม่ใช่นะ สีมันคล้ายๆกันเฉยๆ จัดไปอีกหนึ่งร้อย เดี๋ยวจบนี่แอดไปก่อนเลยนะ พักพักพักก่อน มาเล่นดึกๆอีกสักรอบหนึ่งนะสำหรับคนที่นอนดึกจริงๆเลยนะครับเพราะบางทีแอดอาจจะเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับผม อีกสองรอบ รอบสุดท้ายครับ แหมรอบสุดท้ายยังได้อยู่บ้างนะโห A ด้วยดิประเด็นน่ะไม่มี A มา ขาดทุนอยู่นะเนี่ย เงินรางวัลรวมนะครับห้าร้อยหกสิบหกนะครับทุกคนแต่ตอนนี้ก็เป็น ได้กำไรอยู่อะได้เป็นพันอยู่ โอเคก็ได้ดอกนั้นไปก็รู้สึกว่าเล่นแบบชิลๆมาแล้วไงทุกคนตอนแรกก็ สองพัน นะนะได้กำไร หนึ่งพันห้าร้อย ตอนนี้ได้กำไร หนึ่งพันสามร้อย นั่นเองนะครับทุกคนแต่ก็ไม่เสียดายนะครับยังไงก็ได้กำไรอ่ะทุกคนโอเคไม่พูดเยอะนะครับขอบคุณงานเลี้ยงราชินีนะครับผมก็แตกหน้าแตกแบบเต็มหน้าไปเลยนะครับทุกคนดอกเดียว หนึ่งพันหกร้อย นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รุ่นกระดิ่งดำให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะครับไปกดติดตามเพจ Facebook ให้แอดหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนเป็นเพจ Tomorrow นั่นเองนะครับทุกคนพิมพ์คำว่า Tomorrow ตามชื่อช่องเลยนะครับเลขสอง M O R R O W หรือ W นั่นเองนะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันเกมหน้านะครับทุกคนบายครับ